สวัสดีทุกคนที่เปิดเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะเจนจะสอนวิธีการทำผมนะคะ Sexy Wave ด้วย Miracle Wet2Dry ค่ะ เปิดเครื่อง lesasha Miracle Wet2Dry แล้วเลือกอุณหภูมิที่ต้องการได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือกิ๊บแบ่งผมค่ะ ในที่นี้นะคะเจนจะแบ่งผมออกเป็น2ชั้นค่ะ เมื่อแบ่งผมได้2ชั้นแล้วให้แบ่งเป็นข้างซ้ายกับข้างขวา เริ่มจากผมช่อหน้าสุดแล้วบิดตัวเครื่องไปทางด้านข้างค่ะ
ก็เข้าใจเจอกันครั้งเดียวก็เหมือนเรา นั้นเคยได้เจอกันที่ไหน สิ่งที่ฉันพูดมา
ช่อถัดมานะคะ ให้บิดตัวเครื่องเข้าด้านในค่ะ ม้วนเข้าและม้วนออกแบบนี้สลับกันไปตามลำดับเลยนะคะ ผมทรงนี้เป็นการม้วนผมช่อเล็กๆแบบสลับช่อกัน ทรงนี้เหมาะสำหรับคนที่มีผมยาวไล่ระดับค่ะ
มันเป็นพรหมลิขิต หรือเป็นเรื่องของใจ โชคชะตาหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องใด ต้องหน้าตาเหมือนกัน คล้ายกัน มองตาก็เข้าใจเจอกันครั้งเดียวก็เหมือนเรา นั้นเคยได้เจอกันที่ไหน สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอหรือไม่ สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอเท่าไร จะตรงแค่วันนี้หรือจะวันไหน ในบางครั้งบางทีฉันก็ ไม่แน่ใจที่ฉันถามเธอก็อยากจะรู้เพียงว่าเธอคิดจริงจังกับฉัน ขนาดไหน สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอหรือไม่ สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอเท่าไร จะตรงแค่วันนี้หรือจะวันไหน สิ่งที่ฉันพู มา ตรงกับเธอหรือไม่ สิ่งที่ฉันพูดมา ตรงกับเธอเท่าไร จะตรงแค่วันนี้หรือจะวันไหน จะตรงแค่วันนี้หรือสักเท่าไร
เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้ผมหายร้อนค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้มือสางผมให้กระจายตัวและยีผมเล็กน้อยบริเวณโคนผมทั่วศีรษะนะคะ จะทำให้ทรงผมพองฟูและมีวอลลุ่มค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ